อย่างไรครับ ครับขอบคุณนะครับ
ก็ต้องให้ทางฝ่าย
ครับนัดหมายแรกเนี่ยก็ประชุมวิปฝ่ายค้านเนี่ยซึ่งจะมีขึ้นในวันพุธนี้ 9:30 น.ที่สภานะครับแล้วก็อีกนัดหมายหนึ่งเนี่ยก็ประชุมระหว่างหัวหน้าพรรคฝ่ายค้านนะครับซึ่งจะมีขึ้นในวันพฤหัสนี้ 9:00 น.ที่สภาเช่นเดียวกันครับก็เดี๋ยวติดตามรอฟังรายละเอียดการหารืออย่างเป็นทางการใน2วันข้างหน้าครับวันพุธกับวันพฤหัสครับ
จะมีการพูดคุยถึงการยื่นญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจด้วยไหมครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เหมือนพรรคภูมิใจไทยเขาก็ออกมาเสนอว่าจะยื่นวันที่3
ครับผมคิดว่าเป็นหัวข้อที่ต้องพูดคุยกันอยู่แล้วนะครับแล้วก็จริงๆยังมีอีกหลายทางเลือกนะครับที่เราสามารถใช้กลไกในสภาในการที่จะตรวจสอบฝั่งรัฐบาลได้นะครับผมเองก็ยังอยากยืนยันอีกหนึ่งครั้งว่าเราไม่ได้เห็นต่างหรือว่าไม่ได้คัดค้านในเรื่องการยื่นญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจ151เพียงแต่ว่าจังหวะในการยื่นนะครับยื่นอย่างไรให้มีความแม่นยำมากที่สุดภายใต้สถานการณ์ในปัจจุบันเนี่ยเป็นสิ่งที่ผมคิดว่าจะต้องประเมินสถานการณ์ทางการเมืองให้เห็นตรงกันในระหว่างพรรคร่วมฝ่ายค้านด้วยกันเองนะเพราะอย่างพรุ่งนี้เองเนี่ยวันที่1ก็เดี๋ยวจะมีในเรื่องของความชัดเจนในเรื่องของตัวคดีต่อตัวนายกรัฐมนตรีนะว่าตกลงเนี่ยศาลรัฐธรรมนูญจะสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่หรือเปล่านะเพราะฉะนั้นมันยังมีอีกหลายช่องทางที่ตอนนี้ยังมีสถานการณ์ความไม่แน่นอนนะว่าตัวนายกรัฐมนตรีจะสามารถปฏิบัติหน้าที่ต่อไปได้หรือไม่นะพวกเรายืนยันว่าสิ่งที่เราอยากเห็นนะก็คืออยากเห็นรัฐบาลชุดใหม่ที่สามารถแก้ไขปัญหาให้กับประชาชนได้นะซึ่งการยื่นญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจ151เนี่ยสามารถทำได้เพียงแค่1ครั้งใน1สมัยประชุมต่อ1ปีแต่เพราะนั้นเนี่ยถ้าเรายื่นตั้งแต่เนิ่นๆตั้งแต่ตอนนี้เนี่ยเท่ากับว่ากว่าจะยื่นได้อีกครั้งหนึ่งเนี่ยอาจจะต้องรอถึงประมาณกรกฎาคมปีหน้าเลยทีเดียวครับ
แต่ถ้าเกิดยื่นช้าไปอาจจะไม่ทันหากเกิดกรณีเรื่องของอุบัติเหตุทางการเมืองด้วยหรือเปล่า
ครับอันนั้นก็สามารถคิดได้ในมุมกลับนะครับว่าตอนนี้ถ้าเรายื่นญัตติไปเนี่ยต่อตัวนายกนะครับแล้วเกิดอุบัติเหตุทางต่อตัวนายกรัฐมนตรีขึ้นมาเนี่ยเราเองก็ไม่สามารถที่จะบอกได้อย่าง 100% ในการตีความว่าตกลงแล้วเนี่ยการยื่นเนี่ยจะเป็นการยื่นอย่างเสียของหรือเปล่านะเพราะฉะนั้นเนี่ยในการประเมินสถานการณ์ณตอนนี้นะผมคิดว่า สามารถที่จะ ประเมินเวลาอีกสักหน่อยดูสถานการณ์อีกสักหน่อยรอความชัดเจนจากศาลรัฐธรรมนูญรอความชัดเจนอะไรอีกหลายๆเรื่องนะครับแล้วถึงเวลาเนี่ยเราค่อยยื่นอย่างแม่นยำนะครับก็ไม่ได้เป็นการที่จะทำให้เสียเวลาแต่อย่างใดครับ
อย่างเรื่องของกฎหมายงบประมาณที่จะเข้าในช่วงเดือนสิงหาคมนี้ค่ะเราประเมินคาดการณ์ไงบ้างมันจะกลายเป็นอุปสรรคที่จะส่งผลถึงนายกถ้าเกิดสมมติเสียงไม่ผ่าน
ครับ งบประมาณก็เป็นกฎหมายสำคัญนะครับแต่ผมเชื่อว่าในบรรดาทุกๆกฎหมายต่อจากนี้ที่รัฐบาลเนี่ยจะผลักดันนะครับตราบใดที่ยังเป็นรัฐบาลเสียงปริ่มน้ำอยู่แบบนี้เนี่ยก็มีโอกาสสูงนะครับที่จะเกิดอุบัติเหตุทางการเมืองได้ตลอดเวลานะเพราะว่าบรรดาพรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยก็สามารถที่จะออกมาส่งข้อเรียกร้องต่างๆนานาได้ทุกๆครั้งเพราะว่าเสียงของรัฐบาลเนี่ยก็ค่อนข้างปริ่มน้ำมีเกินกว่าเสียงฝ่ายค้านเนี่ยแค่10 กว่าเสียงเท่านั้นเองครับ
พี่เท้งมองม็อบที่ออกมาเรียกร้องไงบ้างครับเพราะว่าก็เหมือนทางพรรคเพื่อไทยเองทางพรรคประชาชนเองก็กังวลว่าอาจจะเป็นเส้นทางสุดท้ายที่มันจะเกิดรัฐประหาร3ครั้งครับ
ครับ อย่างแรกผมยืนยันว่าผมเองก็เชื่อว่ากลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยออกมาเรียกร้องโดยความบริสุทธิ์ใจนะว่าอยากให้มีการเปลี่ยนตัวนายกรัฐมนตรีเพียงแต่ว่าวิธีการในการเปลี่ยนตัวเนี่ยก็มีหลายแบบไม่ว่าจะเป็นตัวนายกลาออกเองนะครับถูกกระบวนการนิติสงครามถอดถอนนะครับหรือว่าในการที่นายกจะตัดสินใจยุบสภาในการเลือกตั้งใหม่รวมถึงช่องทางที่ไม่เป็นไปตามกระบวนการประชาธิปไตยอย่างเช่นการปฏิวัติรัฐประหารนะครับสิ่งที่ผมคิดว่า กลุ่มผู้ชุมนุมนะครับออกไปชุมนุมด้วยความบริสุทธิ์ใจก็ตามแต่เนี่ยแต่อีกอย่างหนึ่งที่เรามีความเป็นห่วงก็คือความเป็นห่วงที่ว่าจะมีความต้องการของบางกลุ่มบางก้อนนะครับที่ฉกฉวยสถานการณ์ณตอนนี้เนี่ยไปเรียกร้องกระบวนการนอกรัฐธรรมนูญหรือว่ากระบวนการที่ไม่ได้เป็นไปตามประชาธิปไตยนะครับแน่นอนที่สุดว่าข้อเรียกร้องอย่างเป็นทางการนะครับของกลุ่มที่ออกไปชุมนุมเรียกร้องที่อนุสาวรีย์ที่ผ่านมาเนี่ยจะเป็นในเรื่องของการเรียกร้องให้นายกลาออกนะครับหรือว่าเรียกร้องให้พรรคร่วมถอนตัวออกจากการร่วมรัฐบาลก็ตามแต่แต่ว่าแกนนำผู้ชุมนุมหลายๆคนนะครับเราก็เห็นแล้วว่าหน้าตาเนี่ยก็จะเป็นหน้าตากลุ่มคนเดิมๆที่เคยเรียกร้องนะครับชุมนุมต่อต้านมาซึ่งนำไปสู่การปฏิวัติรัฐประหารในอดีตรวมถึงการที่ขึ้นเวทีชุมนุมถึงแม้จะไม่ได้พูดอย่างชัดเจนว่าจะเรียกร้องให้มีการปฏิวัติรัฐประหารแต่ในขณะเดียวกันก็ไม่ได้พูดอย่างชัดเจนเพียงพอว่าไม่เห็นด้วยกับการปฏิวัติรัฐประหารนะครับยังเป็นการพูดเปิดช่องอยู่ว่าถ้าจะปฏิวัติมาเนี่ยก็ไม่อยากจะเห็นนายกที่มาจากทหารเท่านั้นเองนะเพราะนั้นผมคิดว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้ ยังทำให้พวกเรามีข้อกังวล นะครับว่าการชุมนุมตรงนี้มีวัตถุประสงค์แอบแฝงโดยแกนนำอย่างหนึ่งอย่างใดหรือไม่นะเพราะนั้นอีกหนึ่งอย่างที่อยากจะสื่อสารไปยังทุกๆคนนะไม่ว่าเราจะออกไปชุมนุมเรียกร้องช่องทางใดๆให้นายกลาออกหรืออะไรก็ตามเป็นสิทธินะครับที่เราสามารถชุมนุมเรียกร้องได้แต่ก็ต้องระมัดระวังไม่ให้ที่ตัวเราเองจะถูกไปเป็นเครื่องไม้เครื่องมือนะของคนที่เรียกร้องกระบวนการนอกรัฐธรรมนูญ
การออกมาเคลื่อนไหวจะกลายเป็นเข้าทางฝ่ายกัมพูชาไหมเพราะว่าเหมือนทางฝ่ายนู้นก็เหมือนจะปลุกปั่นให้เรามีการเปลี่ยนแปลงรัฐบาลหรือเกิดความวุ่นวายในประเทศ
ครับผมคิดว่าสาเหตุหลักที่ทำให้มาถึงจุดนี้ในเรื่องของความไร้เสถียรภาพหรือความไม่แน่นอนระหว่างปัญหาไทยกัมพูชาเนี่ยก็คือหนึ่งคือเรื่องของความขาดความชัดเจนและความขาดประสิทธิภาพในการสื่อสารของรัฐบาลนะครับเราจะเห็นหลายๆครั้งเนี่ยเวลามีการเจรจากันว่ากับฝั่งกัมพูชาเนี่ยออกมาสื่อสารก่อนหน้าเรานะครับอีกหนึ่งอย่างก็คือในเรื่องของการวางตัวของตัวนายกรัฐมนตรีเองนะผมพูดมาหลายครั้งเช่นเดียวกันว่าถ้าการเจรจาไม่ว่าจะเป็นหน้าบ้านหรือหลังบ้านซึ่งการพูดเนี่ยมีหลายช่องทางหลายวิธีนะถ้าตัวนายกรัฐมนตรีเนี่ยใช้บทบาทวางตัวตัวเองในฐานะผู้นำต่อผู้นำประเทศรัฐต่อรัฐเนี่ยบทสนทนาก็จะออกมาไม่ได้เป็นในรูปแบบนี้นะแต่ว่าพอตัวนายกใช้วิธีการว่าความสัมพันธ์ระหว่างครอบครัวต่อครอบครัวบทสนทนาก็เลยเปลี่ยนไปเป็นอีกรูปแบบหนึ่งที่ทางฮุนเซนเนี่ยออกมาใช้ประโยชน์ได้ทำลายล้างทางฝั่งไทยได้ครับ
พี่เท้งมองผลการสำรวจความเห็นยังไงครับเมื่อวานที่ความนิยมของพี่เท้งก็ยังนำอยู่แต่ว่าทางนายกก็ลดลงไปหลังท้ายเลยครับ
ครับจริงๆก็รู้สึกดีใจแล้วก็ขอบคุณประชาชนทุกคนนะครับที่มอบความไว้วางใจให้กับผมและพรรคประชาชนมากยิ่งขึ้นแต่ในขณะเดียวกันพวกเราเองก็ไม่ได้ประมาทนะครับแล้วก็เป็นห่วงสถานการณ์ที่เกิดขึ้นอยู่ก็ต้องพูดตามข้อเท็จจริงส่วนหนึ่งด้วยนะครับว่าคะแนนความนิยมที่ตกลงของฝั่งนายกนะครับหรือว่าการขาดความเชื่อมั่นของตัวนายกรัฐมนตรีเนี่ยย่อมส่งผลอีกด้านหนึ่งที่ทำให้คะแนนความนิยมไม่ใช่เฉพาะของผมและพรรคประชาชนเองเนี่ย รวมถึงตัวแคนดิเดตคนอื่นๆนะครับที่อยู่ในรายชื่อในโพลเนี่ยรวมถึงคะแนนความนิยมของพรรคอื่นๆเนี่ยเพิ่มขึ้นด้วยนะเพราะนั้นเนี่ยก็ต้องบอกว่าส่วนหนึ่งก็เกิดจากการขาดความเชื่อมั่นของรัฐบาลชุดปัจจุบันนะเพราะนั้นจากผลโพลที่ขึ้นนะครับของผมหรือว่าของพรรคประชาชนเองเนี่ยถึงแม้เรารู้สึกดีใจขอบคุณประชาชนให้ความไว้วางใจพวกเรามากขึ้นแต่พวกเราเองก็ยังไม่ประมาทนะครับแล้วก็ยังเป็นห่วงต่อสถานการณ์ที่เกิดขึ้นอยู่
พี่เท้งมองว่าผลโพลนี่จะสะท้อนไปยังถึงเสียงในสนามเเลือกตั้งครั้งหน้าด้วยไหมคะ
ครับก็ผลโพลมีขึ้นมีลงตลอดนะครับแล้วก่อนที่จะถึงสนามการเลือกตั้งเนี่ยผมคิดว่าความคงเส้นคงวานะครับการสื่อสารนะครับแล้วก็การปฏิบัติตัวโดยยืนอยู่บนหลักการนะที่นำเสนอสิ่งต่างๆเพื่อทางออกให้กับสังคมเพื่อประโยชน์สูงสุดของประชาชนเนี่ยจะนำมาสู่การชัยชนะในการเลือกตั้งในอนาคตนะแต่ว่าจากวันนี้จนถึงการเลือกตั้งครั้งหน้านะครับถึงแม้ผลโพลของใครก็ตามที่ขึ้นเนี่ยถ้าเราละทิ้งหลักการของเรานะครับแล้วเลือกที่จะสื่อสารหรือว่าเลือกชี้นำสังคมไปในทางใดทางหนึ่งที่เอาผลประโยชน์ระยะสั้นของตัวเองเป็นหลักเนี่ยผมเชื่อว่าประชาชนมองออกนะครับแล้วก็ไม่ได้หมายถึงว่าผลโพลวันนี้จะนำมาสู่ชัยชนะในการเลือกตั้งในอนาคตแต่ในทางกลับกันการวางตัวการสื่อสารการปฏิบัติตัวนะที่ยืนอยู่บนหลักการยึดถือประโยชน์ประชาชนเป็นตัวตั้งยึดถือทางออกของสังคมเป็นตัวตั้งต่างหากที่จะนำมาสู่ชัยชนะในการเลือกตั้งครั้งหน้าครับ
พี่เท้งครับชื่อของพลเอกประยุทธ์ที่ขึ้นมาเป็นที่3เหนือครับ อยู่รองจากพี่เท้งแล้วก็แต่ว่าเหนือคุณอนุทินกับเหนือคุณอุ๊งอิ๊งตรงนี้ครับมันมีนัยยะอะไรสำคัญกับปรากฏการณ์ทางการเมืองไทยที่มันเกิดขึ้นในขณะนี้ไหมครับ
ครับอย่างแรกต้องบอกตามข้อเท็จจริงก่อนว่าการสำรวจผลโพลครั้งที่ผ่านมาเนี่ยไม่ได้มีชื่อของพลเอกประยุทธ์อยู่ในลิสต์รายชื่อนะครับเพราะนั้นอีกส่วนหนึ่งเนี่ยที่อยู่ดีๆขึ้นมาดูตามตัวเลขผิวเผินเนี่ยเหมือนจะขึ้นมา 12% เนี่ยเป็นเพราะว่าอยู่ดีๆพลเอกประยุทธ์เนี่ยเพิ่งมาอยู่ในรายชื่อครั้งนี้แต่ในขณะเดียวกันถ้ามองอีกมุมหนึ่งนะครับผมคิดว่าด้วยสถานการณ์ปัจจุบันที่เป็นอยู่คะแนนความนิยมของตัวนายกรัฐมนตรีคุณแพทองธารชินวัตรที่ตกลงเนี่ยนะก็สะท้อนไปสู่ความไม่เชื่อมั่นของประชาชนในกลุ่มหนึ่งที่นำมาสู่ เลือกที่จะอยากมีนายกนะครับที่มีความเข้มแข็งที่มาจากฝ่ายทหารนะครับซึ่งเรื่องนี้ผมเองคิดว่าเราเองก็ต้องพยายามสื่อสารกับประชาชนทุกกลุ่มเช่นเดียวกันว่าสิ่งที่เราไม่อยากเห็นคือนายกที่เคยเป็นผู้ทำปฏิวัติรัฐประหารมาซะเองนะครับรวมถึงการใช้การเมืองนอกระบบนะเพราะนั้นช่วงสถานการณ์หัวเลี้ยวหัวต่อแต่ตอนนี้ผมคิดว่าอยากเรียกร้องให้ทุกฝ่ายนะครับยึดมั่นอยู่บนหลักการอย่างไรก็ตามต้องปฏิเสธการปฏิวัติรัฐประหารให้หนักแน่นที่สุดนะครับไม่ควรจะมีการเปิดช่องใดๆที่จะเรียกร้องหรือนำไปสู่การปฏิวัติรัฐประหารหรือกระบวนการนอกรัฐธรรมนูญได้ครับ
ประเมินว่าโอกาสที่ถ้าเกิดมันเกิดอุบัติเหตุทางการเมืองแล้วมันถึงจุดหนึ่งมีโอกาสไหมครับที่สภาอาจจะใช้ตัวเลือกเป็นนายกรัฐมนตรีคนนอก
อีกนี้เรื่องนี้ก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่เราไม่อยากเห็นเช่นเดียวกันนะครับจริงๆเนี่ยสิ่งที่เลวร้ายที่สุดก็คือการปฏิวัติรัฐประหารสิ่งที่เลวร้ายเช่นเดียวกันนะครับก็คือการที่ได้มานายกนอกระบบหรือว่านายกมาตรา 5นะครับซึ่งสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยก็มีความเป็นไปได้นะครับที่จะเดินไปสู่จุดนั้นนะเพราะนั้นเนี่ยสิ่งที่พรรคประชาชนพยายามนำเสนออยู่ณตอนนี้เนี่ยก็คือเราพยายามที่จะประเมินสถานการณ์นะครับแล้วก็ตัดสินใจอย่างมีวุฒิภาวะตัดสินใจอย่างไรที่มีความละเอียดรอบคอบมากที่สุดนะเพราะนั้นเนี่ยเรื่องทุกอย่างก็ค่อนข้างผูกแล้วก็ยึดโยงกันอย่างที่บอกว่าเรื่องของการอภิปราย151ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เราพร้อมจะเดินหน้าเต็มที่แต่ขอประเมินดูสถานการณ์ที่ถูกต้องที่เป็นทางออกให้กับสังคมไทยก่อนนะซึ่งการประชุมกับพรรคร่วมฝ่ายค้านเนี่ยในช่วงสัปดาห์นี้เดี๋ยวจะได้คำตอบครับ
อ๋อฝ่ายค้านเราจะมีการเสนอชื่อรองประธานสภาคนที่สองชิงแข่งวันที่3นี้ด้วยไหมครับ
ครับในส่วนของพรรคประชาชนคงเสนอไม่ได้นะครับว่าผูกติดกับเรื่องของตำแหน่งผู้นำฝ่ายค้านที่ตัวรัฐธรรมนูญล็อกไว้นะว่าผู้นำฝ่ายค้านเนี่ยไม่สามารถมาจากพรรคการเมืองที่มีคนดำรงตำแหน่งอยู่ในตำแหน่งประธานหรือรองประธานสภาได้นะครับส่วนพรรคอื่นๆจะเสนอหรือเปล่าเนี่ยผมก็คิดว่าเป็นสิทธิ์ของแต่ละพรรคที่เขาจะเสนอครับ
ถ้าเกิดพรรคภูมิใจไทยเสนอทางประชาชนจะหนุนด้วยไหมคะเสียง
ก็เดี๋ยวคงจะต้องพูดคุยกันภายในการประชุมสัปดาห์นี้ก่อนนะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับแต่ว่าเรื่องนี้ก็อาจจะมีข้อกังวลใจบางส่วนนะครับว่าถ้าสมมุติว่ามีการเสนอชื่อแล้วพรรคภูมิใจไทยได้ตำแหน่งรองประธานขึ้นมาจริงๆเนี่ยโดยทางนิตินัยถือว่าเขาเป็นฝั่งรัฐบาลอยู่นะฮะถึงแม้โดยพฤตินัยการโหวตต่างๆจะอยู่ในฝ่ายค้านก็ตามซึ่งถามว่าจะส่งผลถึงอะไรอย่างเช่นในเรื่องของบทบัญญัติที่ตามรัฐธรรมนูญที่จะมีการเสนอยื่นแก้ไขร่างรัฐธรรมนูญเนี่ยที่ต้องมีการนับเสียงของฝ่ายค้านด้วยอะไรด้วยนะครับมันก็จะส่งผลถึงเรื่องนั้นๆด้วยแต่เพราะนั้นเรื่องนี้เนี่ยอาจจะต้องมีการพูดคุยกันอย่างรอบคอบนะว่าตกลงเนี่ยพรรคภูมิใจไทยจะเสนอยื่นไม่ยื่น